One, two, three, come on!
Come on, come on.
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะสำหรับบทเรียนนี้เราจะพูดถึงนะคะ เทคโนโลยีชีวภาพหรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Biotechnology นะคะซึ่ง ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะคะที่เกี่ยวข้องกับ การศึกษาพันธุศาสตร์ของเรานะคะหรือว่าศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะเราเอาไปใช้ยังไงบ้างนะคะ นอกจากจะใช้เกี่ยวกับมนุษย์แล้วเรายังใช้ได้กับ พืชแล้วก็สัตว์ด้วยนะคะเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเรานำมาใช้อย่างไรนะคะ เราจะเห็นหลายๆคำนะคะที่เป็นคำศัพท์ใหม่ๆบางทีอาจจะได้ยินมาบ้างนะคะแต่ว่าเรายังไม่ทราบว่ามันคืออะไรและที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักกันนะคะกับคำแรกเลยดีกว่านะคะคำนี้ เราอาจจะเคยได้ยินนะคะคำว่า GMOs ใช่ไหมคะ GMOs นะคะคืออะไรเนี่ยแหละคือปัญหาที่หลายคนบอกว่าเอ้ยพืช GMOs นะคะสัตว์ GMOs คืออะไรนะคะเรามาดูนะคะคำว่า GMOs เนี่ยมาจากอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะครูอยากให้นักเรียนลองมองนะคะภาพนี้ นะคะภาพนี้คืออะไรลูก ภาพนี้คือผลแอปเปิลใช่ไหมคะซึ่งแอปเปิลปกติต้องมีลักษณะยังไง กลมๆนะคะนั่นถือว่ากลมแล้วนะคะกลมๆแบบนี้ธรรมดานะคะเราจะธรรมดาไม่ได้ถ้านะคะเราจะใช้ความรู้ทาง genetics เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเราจะต้องหาอะไรที่แปลกๆแหวกแนวนะคะอะไรที่ แปลก ย่อมจะขายได้ดีและได้ราคานะคะดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราสามารถสร้างผลแอปเปิลที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะอาจจะมีข้อเสียบ้างก็แล้วแต่แต่ความแปลกเนี่ยถือว่ามันเป็น signature นะคะสามารถ เรียกลูกค้าได้สามารถใช้ เป็นลักษณะของ marketing ที่จะเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้ด้วยนะคะทีนี้เรามาดูว่าวิธีการนะคะที่จะไปซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้นะคะอย่างที่ครูบอกถ้าจะได้ Apple ที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะเราจะต้องทำยังไงได้อีกบ้างนะคะทีนี้คำว่า เทคโนโลยีชีวภาพหรือ biotechnology เนี่ยหมายถึงอะไรนะคะบางทีเนี่ยเราจะเรียนมาบ้างแล้วใน บทเรียนของม.2 นะคะในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะมาเน้นหนักในเรื่องของการนำมาใช้ประโยชน์ซะมากขึ้นอีกกว่าเดิมนะคะ คำว่า เทคโนโลยีชีวภาพนะคะตรงนี้ก็คือการนำสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ หรือชิ้นส่วนส่วนใดส่วนหนึ่งมาปรับปรุงนะคะให้มีประโยชน์หรือใช้ในการแก้ไขสิ่งที่เราไม่พึงประสงค์นะคะวิธีการหรือกระบวนการต่างๆตัวอย่างเช่นอะไรคะการถ่ายฝากตัวอ่อนอันนี้เราเคยได้ยินมาแล้วในม.2 ถูกไหมการโคลนนิ่งนะคะอันนี้ได้ยินบ่อยๆนะคะในหนังพวกไซไฟต่างๆนะคะอย่างเช่นพวกอะไรนะผีชีวะนะคะ Resident Evil ใช่ไหมคะหรือนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการโคลนนิ่งสัตว์นะคะเพื่อที่จะ ได้สัตว์ที่มีลักษณะเหมือนเดิมเหมือนพ่อเหมือนแม่ทุกประการนะคะแต่ถามว่าการโคลนนิ่งของคนหรือมนุษย์เนี่ยมีหรือยังอันนี้เรายังไม่ได้รับการ confirm ว่ามีหรือยังแต่อาจจะมีแลบที่แบบแอบแอบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันอาจจะขัดกับ ศีลธรรมมนุษยธรรมนะคะยังมีการห้ามกันอยู่นะคะแล้วก็พันธุวิศวกรรมอันนี้ถือว่าเป็นคำใหม่นะคะหลายๆคนอาจจะเอ๊ะมันคืออะไรนะคะวิศวกรรมวิศวกรนะคะเดี๋ยวมาดูกันในวันนี้แหละค่ะนะคะคำว่าพันธุวิศวกรรมนะคะหรือภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า genetic engineering นะคะ genetic มาจากคำว่าอะไรคะพันธุศาสตร์ถูกไหมคะ engineering ก็คือวิศวกรรมนะคะคำว่าวิศวะก็เกี่ยวกับโครงสร้างดังนั้นถ้ามารวมกับคำว่า genetics ก็คือการตัดต่อนะคะหรือการดัดแปลงนะคะโครงสร้างของสารพันธุกรรมซึ่งสารพันธุกรรมในที่นี้เราก็คืออะไรคะ D อะไรลูก DNA ใช่ไหมคะก็คือการตัดต่อนะคะ DNA นั่นเองนะคะทีนี้นะคะ การที่เราจะพูดถึงนะคะ genetic engineering เนี่ยค่ะลูกนะคะ genetic engineering ตรงนี้เนี่ยนะคะหมายถึงการตัดต่อยีนทีนี้คำว่าตัดต่อยีนไม่ได้ใช้กรรไกรตัดนะคะไม่ได้ใช้กรรไกรตัดแบบชับชับชับตัดไปเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะคะแต่ในที่นี้เราจะใช้นะคะสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเอนไซม์ตัดเฉพาะหรือนะคะ restriction enzyme นะคะ restriction enzyme นะคะบางคนอ่านว่า enzyme บางคนอ่านว่า enzyme นะคะ จริงๆแล้วคืออ่าน enzyme จริงๆนะคะต่อไปค่ะนะคะการต่อก็จะไม่ใช่ใช้เข็มใช้ด้ายใช้เชือกอะไรทั้งสิ้นนะคะการต่อเราจะใช้ enzyme DNA linkase นะคะหรือ DNA ligase ก็ได้นะคะ link หรือ lines นะคะ ligase ตัวนี้แปลว่าตัวที่ใช้เชื่อมใช้ต่อนะคะดังนั้นก็จะมี2กระบวนการที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือกระบวนการตัด แล้วก็กระบวนการอะไรคะต่อนะคะตัดต่อนะคะอันนี้ก็คือการตัดต่อ DNA ทีนี้มันก็จะมีคำนะคะ3ตัว3ตัวอักษรนี้นะคะ G N และ O นะคะ GMO 3 ตัวนี้คืออะไรเด็ก 3 คนนี้สงสัยมากเลย ไม่ใช่เฉพาะเด็ก 3 คนนี้ใช่ไหมลูกนะคะ เราก็เกิดความสงสัยเหมือนกันคำว่า GMO คืออะไรนะคะคำว่า G มาจาก genetically นะคะ ก็คือ genetic นะคะ genetically นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือสารพันธุกรรมนะคะ ต่อไปค่ะ modified นะคะ modified ก็คือการดัดแปลง การดัดแปรนะคะ การเปลี่ยนแปลงก็ได้ ปรับปรุงก็ได้นะคะ เหมือนการ modify หน้านะคะ modify furniture modify ที่บ้าน หรือเราจริงๆแล้วมันก็ใช้คำว่า renovate ก็ได้เนาะ ก็คือการปรับปรุง การเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อไปค่ะ organisms นะคะ organisms คืออะไรลูกนะคะ สิ่งมีชีวิต ดังนั้นทั้ง 3 ตัวนี้ มารวมกัน เราจะเรียกว่าอะไรคะ สิ่งมีชีวิตที่มีการดัดแปลงสารพันธุกรรมนะคะ ไล่จากหลังไปข้างหน้านะคะ เวลาเราแปลนะคะ อันนี้ละค่ะนะคะ genetically นะคะ modified organisms นะก็คืออะไรลูก ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ได้ผ่านการตัดต่อจีนหรือนะคะพันธุวิศวกรรมมาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะนำมาใช้ก็คือพวกแบคทีเรีย แล้วก็จุลินทรีย์ พืชและสัตว์นะคะ ส่วนกับมนุษย์ยังไม่มีการนำมาใช้นะคะ อาจจะมีบ้างในเรื่องของบางส่วนบางจีนแต่ไม่ได้เอามาใช้ทั้งตัวนะคะ ทีนี้เราก็จะมีชื่อเรียกสิ่งมีชีวิตที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะ ก็คือถ้าเป็นสัตว์เราจะเรียกว่า transgenic นะคะ transgenic animals นะคะ ก็คืออะไรลูก สัตว์ที่นะคะดัดแปรพันธุกรรมนะคะ ถ้าเป็น transgenic plants นะคะ transgenic plants นะคะ ก็คืออะไรลูก พืชที่ผ่านการดัดแปรพันธุกรรม บางทีนะคะก็ยังใช้คำเก่าๆ ก็จะใช้คำว่าดัดแปลงนะคะ หรือเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมนั่นเองนะคะทีนี้คำว่า GMP นะคะ อันนี้ GMP ในทางวิทยาศาสตร์นะ ถ้า GMP ในทาง พวกอะไรนะ Econ พวกเศรษฐกิจอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นคำอย่างอื่นนะคะ แต่อันนี้เราจะพูดถึงวิทยาศาสตร์ของเรา GMP มาจาก Genetically Modified Plant นะคะ ก็คือพืชที่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมนะคะ ซึ่งพืชพวกนี้เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงพืชหรือ biotech crops นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะของพืชเนี่ยแต่ก่อนเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้ การผสมข้ามพันธุ์อย่างที่ใครทำนะ อย่างที่เมนเดลทำนะคะก็คือพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็หยิบจับเอา สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะดีๆเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะคะอันนี้เราเรียกว่าการ พัฒนาพันธุ์แบบดั้งเดิมหรือเราเรียกว่า conventional breeding นะคะ conventional breeding ก็คือการพัฒนาสายพันธุ์แบบดั้งเดิมนะคะก็คือการผสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เอาลักษณะดีๆนั้นมาขยายพันธุ์ต่อนะคะส่วนนะคะตัวที่เป็น genetic engineering ก็คือการดัดแปลงนะคะสารพันธุกรรมดังนั้น2ตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะครูเทียบให้เป็นข้อๆไปเลยนะคะข้อที่1เขาบอกว่าต้นพ่อแม่ต้องเป็นพันธุ์เดียวกันหรือใกล้เคียงกัน นะก็คือต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันไม่อย่างนั้นผสมกันไม่ได้นะคะอย่างเช่นเอามะกรูดมาผสมกับกุหลาบไม่ได้นะคะจะต้องเป็นมะกรูดกับมะนาวมะกรูดส้มโออะไรเงี้ยใกล้เคียงกันหรือเป็นมะกรูดแต่ต่างสายพันธุ์อันนี้โอกาสที่จะผสมกันก็จะง่ายยิ่งชิดยิ่งใกล้ยิ่งง่ายนะคะต่อไปค่ะนะคะอันนี้ไม่มีข้อจำกัดของยีนแบคทีเรียยังมาผสมกับ พืชได้เลยนะคะในเรื่องของ พันธุวิศวกรรมทำได้ทุกอย่างนะคะ อันที่2ระยะเวลานะคะถ้าเป็นแบบดั้งเดิมก็จะใช้เวลานานเพราะจะต้อง ใช้รุ่นต่อรุ่นปรับปรุงเป็นรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้ก็ใช้เวลาสั้นนะคะอันนี้อาจจะไม่ได้ลักษณะตามต้องการโอกาสเสี่ยงนะคะจะสูงกว่าแต่อันนี้ได้ตามต้องการเฉพาะเจาะจงนะคะอันนี้มีการถ่ายยีนหลายหลายพันยีนเลยนะคะมีการถ่ายยีนหลายพันยีนดังนั้นเนี่ย เราก็จะได้ลักษณะที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการเยอะกว่าที่เราต้องการนะคะก็แสดงว่าอันไหนดีกว่ากันลูกถ้าพูดถึงผลผลิต ตัวที่ดีก็คืออะไรคะมันก็ต้องตัวที่ทันสมัยกว่าอยู่แล้วเนื่องจากว่ามันตอบสนองนะคะตอบโจทย์ของเราได้มากที่สุดนั่นเองนะคะอันนี้จะเปรียบเทียบนะคะหนูคิดดูว่ากว่าเราจะได้ตัวนี้ นะคะเราใช้เวลานานแต่อันนี้ตัดปุ๊บได้ปั๊บเลยค่ะนะคะอันนี้ตัดปุ๊บได้ปั๊บอันนี้เป็น genetic engineering นะคะหรือพวกที่เป็น GM line ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ได้จากการตัดต่อนะคะแต่อันนี้ได้สายพันธุ์จากลูกผสมนะคะ first hybrid ใช่ไหมนะคะดังนั้นมันก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะที่ครูบอกว่าการตัดนั้นจะต้องใช้อะไรคะตัวที่เป็นเอนไซม์ตัดเฉพาะหรืออะไรคะตัวที่เป็น restriction ใช่ไหมคะ restriction enzyme แล้วก็ต่อด้วยอะไรคะตัวที่เป็น DNA ligase นะคะเนี่ยแหละค่ะ DNA ligase คือตัวที่ช่วยในการเชื่อมต่อนะคะ ทีนี้กระบวนการนะคะที่เราจะใช้ในการทำ genetic engineering ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะซึ่งมีการถ่ายยีนเนี่ยถ่ายยีนตัวแรกเนี่ยเราเรียกว่า agrobacterium นะคะตัวที่เป็น media transformation ก็คือจะต้องใช้อะไรคะแบคทีเรียเป็นตัวถ่ายยีนนะคะอีกอันนึงจะใช้เป็นอะไรคะ microprojectile นะคะ bomb อันนี้ bombardment นะคะ bombardment นะคะหรือ particle gun นะคะหรือ gene gun อันนี้จิ้มปุ๊บเลยเรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะตัวนี้เราจะมีการถ่ายทอดโดยมีการใช้นะคะการตัดต่อนะคะจาก DNA ของแบคทีเรียก่อนเนื่องจากแบคทีเรียนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสารพันธุกรรมที่ไม่ซับซ้อนดังนั้นการตัดต่อ DNA จะง่ายขึ้นแล้วก็มีการถ่ายยีนไปสู่พืชนะคะหรือสิ่งมีชีวิตที่เราต้องการนะคะอันนี้ก็ จะสามารถทำได้นะคะ ความเสี่ยงหรือความเป็นไปได้นะคะความเป็นไปได้เนี่ยก็จะมีความแม่นยำนะคะมากกว่าตัวที่เป็นแบบดั้งเดิมนะคะแต่ว่าก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะเพราะว่ามันจะต้องเสียเวลาในการถ่ายยีนก่อนนะคะมีการตัดต่อในแบคทีเรียแล้วถ่ายยีนไปที่พืชแล้วก็รอดูผลที่จะเกิดขึ้นกับพืชด้วยนะคะดังนั้นสุดท้ายแล้วเราก็จะได้เป็นอะไรคะ transform plant cell ก็คือเป็น เซลล์ที่เป็นไงคะเซลล์ที่มีการถ่ายยีนแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะมีการ ถ่ายไปยังส่วนต่างๆของเซลล์อื่นๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นแบบที่2นะคะอันนี้ใช้ปืนยิงเลยค่ะปืนยิงเข้าไปเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของปืนที่ยิงเข้าไปนะคะ ทีนี้ตัวอย่างพืชที่มีการดัดแปรนะคะสารพันธุกรรมมีอะไรบ้างนะคะหลายคนอาจจะไม่รู้นะคะไม่ทราบเลยจริงๆค่ะว่าปัจจุบันนี้เราใช้นะคะเช่นอะไรบ้างลูก อันนี้นะคะจะเป็นข้าวโพดที่ต้านทานหนอนเจาะหรือเราเรียกว่าข้าวโพด BT นะคะก็คือว่านะคะเขาจะทำให้ข้าวโพดเนี่ยสามารถที่จะต้านทานหนอนเจาะข้าวโพดได้นะคะถ้ากินเข้าไปเนี่ยนะคะตัวที่เป็นสารที่อยู่ในข้าวโพดเนี่ยก็จะไปทำลายนะคะอวัยวะหรือส่วนต่างๆของหนอนทำให้หนอนนั้นตายนะคะหรือนะคะการสร้างฝ้ายที่ต้านทานหนอนเจาะสมอฝ้ายอันนี้เราเรียกว่าสมอลูกนะคะก็คือตัวที่จะแตกเป็นเส้นใยฝ้ายนะคะไม่ได้เกิดจากดอกอันนี้ไม่ใช่ดอกนะลูกนะอันนี้คือส่วนที่เป็นผลซึ่งผลอันนี้มันจะมีเส้นใยนะคะอยู่รอบๆเมล็ดนะคะเส้นใยไฟเบอร์ตัวนี้แหละที่เรามาทำเป็นใยฝ้ายผ้าฝ้ายนะคะถ้าสมมุติว่าบริเวณนี้ถูกเจาะนะคะเส้นใยก็จะเป็นไงคะไม่สามารถพัฒนาได้อย่างเต็มที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคำว่า BT นะคะตัวที่เป็น Bacillus นะคะ Bacillus ตัวนี้ก็คือแบคทีเรียนะคะที่เข้าไปทำลายส่วนต่างๆของหนอนนะคะเมื่อนะคะหนอนกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้หนอนตายนะคะก็ไม่สามารถที่จะมาเจาะสมอฝ้ายหรือมากัดกินข้าวโพดได้อีกนั่นเองนะคะอันนี้เกษตรกรก็จะแฮปปี้มากนะคะ ต่อไปค่ะมะละกอนะคะที่ต้านไวรัสนะคะจริงๆแล้วพวกนี้เนี่ยนะคะจะมีไวรัสชนิดหนึ่งนะคะมะละกอเนี่ยจะมีไวรัสที่เข้ามาทำลายเราเรียกว่า ring spot นะคะทำให้ใบเนี่ยเป็นไงคะด่างดวงหรือบางทีเนี่ยผลเป็นด่างดวงก็มีนะคะแล้วก็ มะเขือเทศที่ถูกดัดแปลงให้สุกช้าลงนะคะตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีผลทำให้การขนส่งเป็นไงคะการขนส่งเนี่ยสามารถขนส่งได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะสมมุติว่าเราจะเอาไปส่งต่างประเทศเนี่ยเราก็จะสามารถส่งได้ดีขึ้นนะคะอัตราการเน่าเสียของมะเขือเทศก็จะน้อยลงเขาจะพัฒนาตรงบริเวณเปลือกเนี่ยแหละค่ะลูกให้หนาขึ้นนะคะให้หนาขึ้นและการเน่าเปื่อยก็จะมีช้าลงนะคะก็จะมีน้อยลงด้วยนะคะต่อไปมาดูสัตว์หรือตัวที่เป็น transgenic animals นะคะก็คือสัตว์ที่ผ่านการดัดแปลงสารพันธุกรรมนะคะมีอะไรบ้างนะคะ การดัดแปลงสารพันธุกรรมของสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้เข็มฉีดเข้าไปเลยนะคะ ฉีดเข้าไปในนิวเคลียสของไข่นะคะเราเรียกว่า pronuclear นะคะ pronuclear micro injection นะคะก็คือนะคะยิงไปที่ไข่เลยนะคะอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่นำยีนเข้าไปในไข่นะคะนำยีนที่ยิงเข้าไปในไข่เลยนะคะ สัตว์ที่มีการดัดแปลงพันธุกรรมมีอะไรบ้างอย่างเช่นพวกหนูนะคะใส่โค้ดฮอร์โมนเข้าไปนะคะให้หนูนั้นเป็นไงคะมีลักษณะที่เราต้องการคือมีความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะหรือนะคะอันนี้น้องจินนี่นะคะจินนี่ก็คือ เราสร้างนะคะตัวที่เป็น หมูนะคะที่สามารถให้โปรตีนนะคะในน้ำนมนะคะสมมุติว่าเราอยากให้ คนที่กินนมเนี่ยได้โปรตีนมากๆนะคะก็จะเป็นไงคะไปเสริมโปรตีนในสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตที่คนเนี่ยบริโภคเข้าไปนะคะอันนี้เช่นเดียวกันนะคะการผลิตโปรตีนของนะคะวัวเนี่ยนะคะทำให้นะคะตัวที่ เราบริโภคก็คือนมวัวใช่ไหมคะเขาก็จะไปเสริมโปรตีนนะคะในวัวเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเป็นไงคะได้บริโภคนะคะนมที่อุดมไปด้วยโปรตีนนะคะอันนี้ก็คือลักษณะนะคะของสิ่งมีชีวิตที่ผ่านการดัดแปลงนะคะสารพันธุกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็น transgenics นะคะ plants หรือ transgenics อะไรคะ transgenics animals นั่นเองนะคะอย่าลืมไปตอบคำถามท้ายบทด้วยนะเดี๋ยวครูจะฝากไว้บอกแล้วว่าไม่มากไม่น้อยแค่เป็นน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวบทต่อไปเราจะมาพูดถึงความก้าวหน้านะคะของเทคโนโลยีชีวภาพนะคะว่าเราเอามาใช้อะไรอีกบ้างนอกเหนือจากการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร